ส่งงานคอกตอนเย็นครับผมนี่ใบนี้นะครับ เป็นคอกที่ร้านนะครับ ลายหน้าอาจจะดูแปลกๆไปนะครับ อันนี้เป็นงานตามสั่งนะ ถ้าลูกค้าอยากได้สเปคประมาณนี้นะครับ จัดให้เลยนะครับหล่อๆเนี่ยตามสเปคเลยนะครับ ขอให้สั่งมาเราจัดให้นะครับ อยากได้แบบไหนได้หมดนะครับ ขอแค่บอกนะครับช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้เลยนะครับ ติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมกำลังไล่เก็บงานนิดนึงนะครับกันตกท้ายก็จะเป็นกันตกซิ่งของเราเหมือนเดิมนะครับกันตกลายซิ่งนะครับขาดไม่ได้แน่นอนนะครับจัดให้หล่อๆแบบนี้เลยทุกคันนะครับคอกใบนี้สูงเมตร10 เซนนะครับ ผมสั่งได้นะครับ ตามแบบเลยนะครับ ขอแค่บอกนะครับ ช่างหนุ่มตู้ซิ่งจัดให้นะครับ ผมฝากติดตาม TikTok ด้วยนะครับ TikTok ช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับ ผมฝากติดตามกด follow ด้วยกดติดตามด้วยนะครับ ผมเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆนะครับ ลงให้ดูตลอดนะครับ ผมขอบคุณมากครับ นี่เอาละ